การบวกเศษส่วนนะครับในรูปแบบ ที่เป็นจำนวนคละบวกกับจำนวนคละ เริ่มต้นนะครับเราจะเช็ค ตรงเศษส่วนว่าตัวส่วนมันเท่ากันไหม ถ้าตัวส่วนเท่ากันนะครับแสดงว่ามันบวกกันได้ทันทีเลย ให้เอาจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็ม นะครับ ตัวเศษ บวกตัวเศษ นะครับสองบวกหนึ่งได้สาม นะครับ ห้าบวกสามได้แปด เราจะพบว่านะครับ ตรงที่เป็นเศษส่วนเนี่ยตัวเศษมากกว่าตัวส่วน สามารถหารได้หนึ่งครั้ง หนึ่งที่ได้จากการหารจำนวนเต็ม เราจะบวกเข้าไปที่จำนวนเต็มข้างหน้าสามบวกหนึ่งกลายเป็นสี่นะครับเหลือเศษสอง จะกลายเป็นสี่เศษสองส่วนหก เศษสองส่วนหกเนี่ยเราสามารถที่จะเอาสองตัดได้นะครับ ก็จะได้ เศษหนึ่งส่วนสามเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสี่เศษหนึ่งส่วนสามนะครับ เอาละเรามาดูตัวอย่างนะครับ จงหาผลบวก นะครับเจ็ดเศษสามส่วนสี่ บวกกับสี่เศษสองส่วนสี่จะพบว่านะครับตัวส่วนเท่ากันพอดี มันสามารถบวกกันได้เลย จำนวนเต็ม บวกกับจำนวนเต็มตัวเศษ บวกกับตัวเศษเลยนะครับเจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด สามบวกสอง ห้าส่วนสี่นะครับ ตรงห้าส่วนสี่เนี่ยตัวเศษมันมากกว่าตัวส่วน หารได้หนึ่งครั้งหนึ่งที่เป็นจำนวนเต็มที่ได้จากการหารนะครับเอาไปบวกเข้ากับจำนวนเต็มข้างหน้าสิบเอ็ดบวกหนึ่งกลายเป็น สิบสองนะครับ ห้าส่วนสี่หารได้หนึ่งครั้งเหลือเศษหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสี่ปรากฏว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้นะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ เป็น เศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยก็สามารถตอบตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวอย่าง ข้อแรกนะครับ ลองดู ข้อถัดไปนะครับ สี่เศษสี่ส่วนห้าบวกกับหนึ่งเศษสามส่วนห้า ตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนเท่ากันนะครับ จากนั้นนะครับ ส่วนเท่ากันก็แสดงว่าตรงเศษส่วนเนี่ยบวกกันได้ให้เอาจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็ม ตัวเศษบวกตัวเศษสี่บวกหนึ่งได้ห้า นะครับสี่บวกสาม ได้เจ็ด ส่วนห้า เศษเจ็ดส่วนห้า ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนหารได้หนึ่งครั้งถูกไหมครับ หารได้หนึ่งครั้งเหลือเศษสองเพราะฉะนั้นหนึ่งที่เป็นจำนวนเต็มเอาบวกกับจำนวนเต็มข้างหน้าห้าบวกหนึ่งกลายเป็นหก นะครับห้าบวกหนึ่งกลายเป็นหก จากนั้นนะครับจากนั้น เหลือเศษสอง ส่วนห้าเศษสองส่วนห้านะครับเป็น เอ่อ เศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถตอบตัวนี้ได้เลยนะครับหก เศษสองส่วนห้านะครับ เพราะฉะนั้น ข้อถัดไปนะครับก็สามารถ ทำในลักษณะเดียวกันได้เลย นะครับ จนถึงข้อที่ ยี่สิบ เลยนะครับ